ตอนที่สองร้อยสิบเอ็ดขั้นตอนการกระทำของหลี่ฉางโซ่หนึ่ง เขาใช้เส้นทางทะเลทักษิณและมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก เมื่อหลี่ฉางโซ่ออกไปเขากังวลว่าจะพบกับพวกของเจ้ากงหมิงจึงเลือกใช้หลีกลี้วารีซ่อน กายไปตามแนวชายฝั่งทะเลทักษิณ สามวันต่อมาเขาก็เดินทางมาถึงทะเลบุรพาอย่างราบรื่น ก่อนหน้านี้เขาได้ถามอาวอีถึงที่ตั้งของเกาะซานเซียนเอาไว้แล้ว เขาได้ข้อมูลมาว่าให้เริ่มต้นออกเดินทางที่มุมตะวันออกเฉียงใต้ของดินแดนเทวทักษิณ แล้วเดินทางไปทางตะวันออก หนึ่งแสนหกหมื่น ลี้จากนั้นก็ไปทางใต้ หกหมื่น ลี้แล้วเขาจะได้เห็น สถานที่ที่เต็มไปด้วยเมฆ นั่นคือค่ายกลชั้นนอกของเกาะซานเซียน ในบรรดาสำนักต่างๆมีผู้คนมากมายที่รู้จักที่ตั้งของเกาะซานเซียนและยังมีผู้คนมากมายที่ ชื่นชมเทพธิดาซานเซียวทว่าน้อยคนนักที่จะสามารถลงไปอยู่บนเกาะซานเซียนได้ได้อย่าง แท้จริง เมื่อหลี่ฉางโซ่ไปถึงส่วนลึกของทะเลบุรพาพลังเซียนของตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ตัวนี้ ได้ก็หมดลงไปแล้วราวหนึ่งในสิบส่วน เพื่อให้มีลักษณะทางจิตวิญญาณที่ดีที่สุดเมื่อขอพบเทพธิดาอวินเซียวผู้มีชื่อเสียงหลี่ฉางโซจึงได้นำตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ตัวใหม่ออกมาจากแขนเสื้อของเขาเข้ามาแทนที่เมื่อใกล้ถึง เกาะซานเซียน หลังจากนั้นเขาก็ออกมาจากทะเลและขี่เมฆไปที่เกาะซานเซียนหลี่ฉางโซ่คิดถึงสถานการณ์ที่เขาจะต้องเผชิญต่อไปในใจในขณะนี้ไม่รู้ว่าด้วยเหตุใด เขา จึงสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เขาไม่เคยสนใจสังเกตมาก่อนหน้านี้ ตัวอย่างเช่นในบรรดาปรมาจารย์ที่มีชื่อเสียงของสำนักบำเพ็ญเต๋าชานส่วนใหญ่เป็นเซียน บุรุษยกเว้นบางคนเช่นนักพรตเต๋าสือหางและคนอื่นๆอีกสองสามคนในบรรดาปรมาจารย์ที่มีชื่อเสียงของสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียเหล่าศิษย์ทั้งแปดของจอม ประเทพซึ่งมีจินหลิงเซิ่งหมู่กุยหลิงเซิ่งหมู่และอู่ตั้งเซิ่งหมู่หนึ่งไม่จำเป็นต้องพูดถึงสาม เทพธิดาซานเซียวของสำนักชั้นนอกส่วนใหญ่พวกเขาเป็นเซียนสตรี แล้วหลี่ฉางโซ่ก็เริ่มหยอกล้อบุรุษสูงวัยที่ยังครองพรหมจรรย์ผู้หนึ่งจากสำนักของเขา เห็นได้ชัดว่าปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่ของข้าไปผิดทางแทนที่จะให้จับคู่บำเพ็ญเต๋าแต่ใน สำนักตัวเองเขาควรจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะจับคู่บำเพ็ญเต๋านอกสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินและ สำนักบำเพ็ญเต๋า การปล่อยให้สำนักบำเพ็ญเต๋าฉานและสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียสร้างความสัมพันธ์กันมากขึ้น ผ่านคู่บำเพ็ญเต๋าไม่เพียงแต่จะช่วยลดความทะเยอทะยานของผู้ฝึกบำเพ็ญของทั้งสองสำนักลง เท่านั้นแต่ยังช่วยชะลอการมาถึงของมหาทันสวรรค์ปรับดาเทพอีกด้วย นอกจากนี้ยังช่วยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองสำนักดีขึ้นเมื่อมหาทันสวรรค์ปรับดา เทพจะมาถึงพวกเขาจะไม่ยอมทำร้ายกันเอง ในช่วงระหว่างเกิดมหาทันสวรรค์ปรับดาเทพต้นกำเนิดนักพรตเต๋าชราจะออกมากันที ละคนแล้วร้องตะโกนว่าตายเสียเถิดสหายเต๋าวันนี้ข้าจะส่งเจ้าไปอยู่ในรายนามทะเบียนเทพ ในด้านหนึ่งนั้นในช่วงระหว่างมหาทันสวรรค์ปรับดาเทพที่จะเกิดขึ้นหลังจากปรมาจารย์ เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เริ่มส่งเสริมให้มีคู่บำเพ็ญเต๋าแล้วในเวลานั้นบุรุษหนุ่มรูปงามและสตรีสาวแสนสวยแต่ละคนจะมองหน้ากันด้วยความเสน่หาสุดซึ้งอย่างเงียบๆในสนามรบแดนมนุษย์ในสมัยราชวงศ์ ซางและราชวงศ์โจว สหายเต๋าเจ้าโหดเหี้ยมไร้เหตุผลบัดนี้ได้เวลาที่เจ้าควรไปอยู่ในรายนามทะเบียนเทพ แล้ว โอ้ไม่นะเจ้าช่างเย็นชาและไร้หัวใจแต่กลับกล่าวหาว่าข้าโหดเหี้ยมและไร้เหตุผลเช่นนั้น เจ้านั่นแหละที่ควรไปอยู่ในรายนามทะเบียนเทพหลี่ฉางโซ่เกือบจะหัวเราะลั่นออกมา แน่นอนว่านี่เป็นเพียงมุกตนกล้อเลียนปรมาจารย์เต่าผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในใจของเขาแต่เขาข้า ย่อมไม่กล้าพูดออกไปอย่างเด็ดขาด แม้ปรมาจารย์เต่าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูจะเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของทั่วทั้งสำนักบำเพ็ญเต๋าแต่ก็ยัง ยากที่เขาจะส่งอิทธิพลไปถึงทั้งสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียและสำนักบำเพ็ญเต๋าฉานได้ ข้าจะไม่ล้อเล่นอีกต่อไปแล้ว หากเขาสามารถกำจัดอันตรายที่ซ่อนเร้นอยู่ของคณะต้มตุ๋นได้โดยเร็วที่สุดเขาจะกลับไปที่ สำนักเซียนเพื่อจัดการเรื่องของเผ่ามังกรและเตรียมพร้อมสำหรับทันสวรรค์เซียน หลังจากที่ขี่เมฆบินไปได้ครึ่งวันแล้วหลี่ฉางโซ่ก็เห็นกำแพงเมฆปรากฏขึ้นในทะเลจากระยะไกล ไม่น่าแปลกใจที่อมตะที่สกัดกั้นการสอน ไม่แปลกเลยที่เหล่าเซียนแห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียกล่าวกันว่าจะหาเกาะซานเซียนได้ง่าย กำแพงเมฆมีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า หนึ่งพัน ลี้และพื้นที่โดยรอบในรัศมีพันลี้นั้นเต็มไป ด้วยพลังวิญญาณมากมายและรายล้อมด้วยแสงเซียนนอกจากนี้สิ่งมีชีวิตในทะเลที่นี่ยังล้วน ฉลาดล้ำกว่าในทะเลอื่นๆหากเขาไม่ได้ค้นหาไปในทิศทางที่ผิดสัมผัสเซียนรับรู้ของเขาย่อมจะสามารถตรวจพบสถานที่นั้นได้ ในขณะที่หลี่ฉางโซ่ยังอยู่ห่างจากขอบกำแพงเมฆไปอีก สองพัน ลี้เขาก็พยายามแผ่ขยาย สัมผัสเซียนรับรู้ให้ทะลุผ่านเข้าไปในกำแพงเมฆเพื่อตรวจสอบก่อน ทว่าสิ่งที่น่าแปลกก็คือสัมผัสเซียนรับรู้ของเขาไม่ถูกปิดกั้นแต่อย่างใดเลยแต่กลับมองเห็น เพียงพื้นที่สีขาว ยิ่งเขาเข้าใกล้สถานที่นี้มากเท่าใดสัมผัสเซียนรับรู้ของเขาก็ยิ่งขยายขอบเขตได้กว้างขึ้น เท่านั้นทำให้หลี่ฉางโซ่ยิ่งรู้สึกประหลาดใจมากขึ้นเช่นกัน เมื่อเขาเข้าไปใกล้เพียงพอแล้วสัมผัสเซียนรับรู้ของเขาก็เข้าปกคลุมพื้นที่ในรัศมีพันลี้เอาไว้ อย่างสมบูรณ์ ไร้สิ่งกีดขวางไร้ค่ายกลเวทที่ผันผวนและไม่มีเกาะนอกจากมีแต่เมฆธรรมดาอย่างเดียว เท่านั้น ความแตกต่างที่แปลกไปเพียงอย่างเดียวก็คือสถานที่แห่งนี้อุดมไปด้วยพลังวิญญาณ เทียบ ได้กับเคหาสน์ถ้ำเซียนสวรรค์ที่ร่ำลือกันว่าหลี่ฉางโซ่ครุ่นคิดอยู่สักพัก ในเมื่อเขามาอยู่ที่นี่แล้วเขาย่อมไม่อาจจากไปโดยไม่ได้พยายามทำสิ่งใดๆเลย ดังนั้นตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ของหลี่ฉางโซ่จึงขี่เมฆบินไปมาหลายครั้งภายในกำแพง เมฆที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางพันลี้โดยปราศจากอันตรายใดๆและไม่ได้รับสิ่งใดเลยเขาไม่อาจพบ แนวปะการังแม้แต่ครึ่งเดียว แม้ว่าจะเป็นรูปแบบธรรมชาติที่หายากแต่ก็ควรจะมีที่ที่สำหรับการเข้าไปในค่ายกล เขาเคยโกงในศีศาสตร์แห่งวิถีเซียน แค่แค่หลี่ฉางโซ่หมกมุ่นอยู่กับเต๋าแห่งค่ายกลเวทโอสถเครื่องมือและยันต่างๆมากที่สุด และด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้เขารับรู้ได้ว่าค่ายกลเวทนี้มีสติปัญญาเกินกว่าความเข้าใจในเรื่อง ค่ายกลของเขาอย่างมาก นั่นคือค่ายกลเวทที่ยอดเยี่ยมซึ่งปรมาจารย์แห่งค่ายกลที่แท้จริงเป็นผู้สร้างขึ้นมา ในบรรดาซานเซียวจะต้องมีผู้หนึ่งที่ประสบความสำเร็จในเต๋าแห่งค่ายกลเวทอย่างยิ่งใหญ่ มาก ทว่านั่นไม่เกี่ยวอันใดกับเขาเขาเพียงยกย่องนางเท่านั้นเป็นการแสดงความชื่นชมต่อระดับ การฝึกฝนของเทพธิดาซานเซียวหลี่ฉางโซ่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งบนพื้นผิวทะเล และในไม่ช้าก็คิดวิธีแก้ปัญหาออกมาได้ เขาไม่อาจร้องตะโกนออกไปตรงๆได้ว่าข้าปรมาจารย์เต๋าน้อยเสวียนตูแห่งสำนักบำเพ็ญ เต๋าหยินมาเยี่ยมเยียนที่นี่เพื่อขอคารวะ ในขณะนี้ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์นี้เป็นตัวปลอมที่เทพแห่งท้องทะเลทักษิณใช้เป็น พิเศษหากมันถูกเปิดเผยที่นี่จะก่อให้เกิดปัญหายุ่งยากบางอย่าง ในยามนี้บุคลิกหลักทั้งสามของเขาเผยให้เห็นชัดเจนยิ่ง เทพแห่งท้องทะเลแห่งทะเลทักษิณปรมาจารย์เจ้าสำนักเทพทะเลในภาพลักษณ์ของเซียน ชราผู้เก่งกาจจากสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินซึ่งเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาแสนชาญฉลาดขององค์เง็กเซียนในอนาคต ปรมาจารย์เต่าน้อยแห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินซึ่งเป็นนักพรตเต๋าวัยกลางคนเดินออกไป ข้างนอกด้วยระดับฐานพลังปราณที่แท้จริงของเขาเขาเป็นผู้พิทักษ์พิเศษที่ทำงานให้กับวังดุสิต ส่วนใหญ่จะเป็นศิษย์ติดตามหลังของปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่ ศิษย์ธรรมดาของสำนักตู้เซียนนี่คือการปลอมตัวที่ยอดเยี่ยมมากที่สุดของหลี่ฉางโซ่ ส่วนคนอื่นๆเช่นนักพรตเต่าหน้าเย็นชาซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องการชำระล้างมังกรและนัก ต่อสู้ผู้ระเบิดตัวเองแห่งสำนักตู้เซียนที่ประสบภัยพิบัติถูกกำจัดไปทันทีหลังจากที่ถูกใช้งานเพียง ครั้งเดียวและจะไม่ปรากฏตัวขึ้นอีก กลับมายังเรื่องสำคัญได้แล้วมันต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อไปที่เกาะซานเซียน โชค ดีที่หลี่ฉางโซ่ได้เตรียมการไว้ล่วงหน้าก่อนแล้ว ชั่วขณะนั้นเขาก็ตะโกนเสียงดังออกมาและควบคุมช่วงเสียงให้อยู่ภายในกำแพงเมฆ สหายเต๋าแห่งเกาะซานเซียนพวกท่านอยู่หรือไม่ แน่นอนว่าพวกเขาไม่ตอบหลี่ฉางโซ่ไม่ได้เร่งรีบเขาหยิบกระดาษจำนวนหนึ่งออกจากแขนเสื้อกางออกและกลายเป็นหกร่างหลี่ฉางโซ่ไม่รีบร้อนเขาหยิบตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ออกมาจากแขนเสื้อกองหนึ่ง แล้ว โยนออกไปทันใดนั้นพวกมันก็กลายเป็นหกร่างทั้งชายและหญิง หนึ่งหรือเทพธิดาพรหมจารีเป็นหนึ่งในศิษย์หลักหรือศิษย์สายตรงของธงเทียนเจี้ยวจูแห่งสำนัก บำเพ็ญเต๋าเจียตามตำนานเล่าว่านางเป็นศิษย์หลักแห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียผู้เดียวที่เหลือรอด จากสงครามระหว่างเทพเซียนแต่ไม่เป็นที่รู้จักกันมากนัก ตอนที่สองร้อยสิบสองขั้นตอนการกระทำของหลี่ฉางโซ่สอง จากนั้นเขาก็เห็นชายหนุ่มสองคนสวมเสื้อสั้นต่างก็ถือแตรสวอหน้าคนละตัว มีสตรีอีกสองคนในชุดยาวเรียบๆหยิบอ่างทองแดงสองใบออกมาหยิบเงินกระดาษที่ใช้กัน ทั่วไปในหลุมศพหนึ่งในแดนมนุษย์แล้วจุดไฟในอ่างทองแดงก่อนจะคุกเข่าอยู่หน้าอ่างทองแดง ถือ ผ้าเช็ดหน้าและเริ่มร้องไห้ นอกจากนี้ยังมีนักพรตเต๋าผมขาวสองคนคนหนึ่งถือระฆังวิญญาณและอีกคนหนึ่งถือปลา ไม้ที่แกว่งไกวไปมาแต่ละคนล้วนสวดมนตราแห่งการหลุดพ้นหลี่ฉางโซ่ถอนหายใจยาวและตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ทั้งสองก็ใช้พลังเซียนเป่าสวะอนะ หาแล้วเสียงเพลงที่โหยหวนและอ้างว้างก็ดังกึกก้องไปทั่วทั้งกำแพงเมฆ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ได้ผลอย่างยิ่งแต่ก็ง่ายที่จะถูกพวกเขาทำร้าย แต่ครู่ต่อมาหลี่ฉางโซ่ก็ได้ยินเสียงตำหนิเบาๆดังมาจากกำแพงเมฆเป็นเสียงของสาว น้อยที่ยังไม่เจริญวัยเต็มที่ เจ้าเป็นใคร มาทำอันใดที่นี่ ครั้งนี้เจ้าโชคร้ายแล้ว ในขณะที่เมฆหมุนวนเด็กสาวในชุดกระโปรงสั้นสีเหลืองอ่อนก็เดินออกมา นางจ้องมองไปที่ ชายชราร่างผอมบางที่ดูใจดีมีเมตตาด้วยความโกรธเล็กน้อยหลี่ฉางโซ่ยกมือขึ้นทันทีแล้วตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ทั้งหกก็หยุดเคลื่อนไหวนิ่งแข็งอยู่กับที่ ทันทีหลังจากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็ถอนหายใจยาวแล้วกล่าวด้วยเสียงชราว่านี่คือ เกาะซาน เซียวของเหล่าเทพธิดาซานเซียวใช่หรือไม่ ในเมื่อเจ้ารู้อยู่แล้วยังกล้ามาสร้างปัญหาที่นี่อีกหรือ เด็กสาวพึมพำเบาๆหากไม่เป็นเพราะเจ้าดูเหมือนคนชราพวกเราคงจะฟาดเจ้าด้วยแส้ที่พี่ สามมอบให้ข้าไปแล้วรีบออกไปเดี๋ยวนี้เร็วเข้าเจ้าตัวโชคร้ายอะไรเช่นนี้หลี่ฉางโซ่ถอนหายใจข้าเดินทางมานับพันลี้มาที่นี่ด้วยจุดประสงค์สองประการเท่านั้น ประการแรกคือมาที่นี่เพื่อเซ่นไหว้และไว้ทุกข์ให้สหายเต๋ากงหมิง แต่ในเมื่อเกาะซานเซียนไม่ต้อนรับข้าก็จะไปเดี๋ยวนี้ กล่าวจบเขาก็โบกสะบัดแขนเสื้อแล้วตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ทั้งหกก็กลับมาเป็น เหมือนเดิมก่อนที่จะกระโดดกลับเข้าไปในแขนเสื้อของเขา เจ้าพูดเรื่องบ้าอันใดกันเด็กสาวโกรธจัดทันทีพี่ชายของข้าเก่งกาจยิ่งเขายังมีชีวิตอยู่ และสบายดีเหตุใดต้องทำเช่นนี้ไปไปนะเจ้าตัวโชคร้ายหลี่ฉางโซ่ส่ายศีรษะแล้วกล่าวว่าแม้ตอนนี้จะยังดีอยู่แต่จะเกิดภัยพิบัติขึ้นในไม่ช้า ฟึบ เด็กสาวหยิบแส้สั้นๆออกมาแล้วกล่าวดุร้ายว่าหากเจ้ายังพูดเหลวไหลต่อไปวันนี้ข้าจะ สั่งสอนเจ้าเองข้าพูดเช่นนั้นเมื่อใดกันหลี่ฉางโซ่ถอนหายใจแล้วกล่าวว่าเทพธิดาฉยงเซียว ไม่ได้อยู่บนเกาะนี้หรือ เด็กสาวตะลึงงันไปชั่วครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่าแล้วอย่างไรข้าไม่รู้ว่าเจ้าไปเคยพบนางที่ใด เจ้าอยากให้ข้าพาเจ้าไปที่เกาะเช่นนั้นหรือไม่มีทาง หากเป็นเช่นนั้นแล้วยายเราไม่ลองดูก่อนเล่าหลี่ฉางโซ่หยิบจดหมายเชิญออกมาจากแขนเสื้อแล้วใช้พลังเซียนส่งมันไปให้เด็กสาว ข้าจะรออยู่ที่นี่เจ้านำสิ่งนี้ไปแสดงให้แก่ผู้ที่รับผิดชอบดูแลเกาะได้หากพวกเขาตัดสินใจที่จะไม่พบข้าข้าก็จะไปโดยไม่หันหลังกลับในทันที จู่ๆเด็กสาวมีสีหน้าเต็มไปด้วยความสงสัยและคว้าผ้ามาหลี่ฉางโซ่กล่าวเสริมว่าข้าแค่ขอให้ที่ผู้ที่รับผิดชอบดูแลเกาะนี้ได้อ่านจดหมายนี้เท่านั้น ซานเซียนยังไม่ได้สูญเสียแต่หากเราช้าไปเพียงหนึ่งก้าวก็กลัวว่าจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นกับสหายเต๋ากงหมิงจริงๆเจ้าหยุดพ่นเรื่องไร้สาระได้แล้ว เด็กสาวสะบัดแส้และสบทกลด่าออกมา ได้วันนี้ข้าจะให้เจ้ายอมแพ้ให้ได้รออยู่ที่นี่แล้วข้าจะกลับมาจัดการเจ้าในภายหลัง จากนั้นเด็กสาวก็หันกลับมาแล้วกลับไปที่กำแพงเมฆเมื่อก้าวไปได้เพียงสองก้าวนางก็หายตัวไปหลี่ฉางโซ่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยของพลังวิญญาณที่ไหลเวียนอยู่ที่นี่มันซับซ้อนมาก แต่เด็กสาวคนเมื่อครู่นี้หลี่ฉางโซ่ครุ่นคิดแล้วเกิดความสงสัยขึ้นในใจเล็กน้อย เมื่อพิจารณาจากสีหน้าท่าทางของนางแล้ว นางอาจเป็นสาวใช้ที่ได้รับการรู้แจ้งจากซาน เซียวหรือสิ่งมีชีวิตที่ฝึกบำเพ็ญบนเกาะซานเซียน ทว่าด้วยเหตุใดไม่รู้ หญิงสาวผู้นี้ทำให้เขารู้สึกแปลกๆนางครองฐานพลังปราณเป็นเซียนเทียนมีคารมคมคายไร้ที่ติค่อนข้างหยิ่งพยองใบหน้าดู เรียบง่ายดีและมีรูปร่างแสนงดำทั้งหมดนี้ล้วนทำให้หลี่ฉางโซ่รู้สึกคุ้นเคยมากมันเหมือนกับ เขากำลังสร้างรูปลักษณ์และการตั้งค่าบุคลิกภาพที่เขาทำให้ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ของเขา ใช่ แล้วความรู้สึกที่เขาสัมผัสได้จากเด็กสาวคนนั้นคือดูเหมือนว่านางได้ถูกสร้างขึ้นมาจากแม่แบบ ราวกับว่านางกำลังแสดงอยู่เป็นทักษะการแสดงที่ไร้ที่ติและรายละเอียดก็สมบูรณ์แบบยิ่ง ทว่าน่าเสียดายที่นางไร้อารมณ์หลี่ชางโซ่แอบระมัดระวังตัวเองแต่เขายังคงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นอย่างพร้อมที่จะระเบิดตัวเองได้ตลอดเวลา ไม่นานหลังจากนั้นกำแพงเมฆก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง เด็กสาวรีบบินไปอย่างรวดเร็วเมื่อเห็นหลี่ฉางโซ่นางดูเขินอายและละอายใจเล็กน้อยก่อน จะโค้งคำนับให้หลี่ฉางโซ่ เด็กสาวกล่าวออกมาทันทีว่าท่านผู้อาวุโสโปรดอย่าตำหนิข้าเลยข้ามีตาแต่หามีแววไม่ มองไม่เห็นไทซานเช่นท่านข้าไม่รู้ว่าท่านเป็นร่างจำแลงขณะนี้พี่หญิงใหญ่ของข้าเข้าปิดด่านอยู่ ข้าจึงไม่กล้ารบกวนนางแต่พี่สามได้อ่านจดหมายของท่านแล้ว นางอยากเชิญท่านเข้าไปสนทนา ในเกาะท่านผู้อาวุโสโปรดตามข้ามาเถิดเจ้ากะหลี่ฉางโซ่พยักหน้าแล้วเดินตามหญิงสาวไปเงียบๆคราวนี้เมฆตรงหน้าเขาค่อยๆเปลี่ยนไปเดิมทีหลี่ฉางโซ่กำลังบินอยู่บนผิวน้ำทะเลแต่เมื่อ ถึงจุดหนึ่งก็พบว่ามีเส้นทางคดเคี้ยวปรากฏขึ้นใต้ฝ่าเท้าของเขา เมื่อเหยียบขึ้นไปเมฆและหมอกรอบๆตัวเขาค่อยๆจางหายไปและเขาก็ปรากฏตัวขึ้นที่ ขอบเกาะแห่งจิตวิญญาณ เมื่อก้าวขึ้นไปเมฆรอบๆตัวเขาก็ค่อยๆสลายไปจากนั้นเขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นที่ริมเกาะ วิญญาณแล้ว นี่คือเกาะสารเซียนใช่หรือไม่ เขาพยายามใช้สัมผัสเซียนรับรู้เพื่อตรวจดูสภาพแวดล้อมรอบๆตัวแต่มีค่ายกลเวทบาง อย่างที่ขัดขวางไม่ให้เขาทำเช่นนั้นได้ เด็กสาวนำทางหลี่ฉางโซ่ไปตามเส้นทางสู่ลานที่หรูหราแห่งหนึ่ง จากนั้นก็ผลักประตูแล้ว ก้มศีรษะโค้งคำนับให้ ท่านผู้อาวุโสโปรดเข้าไปด้วยตัวท่านเองเถิดเจ้ากะพี่สามกำลังรอท่านอยู่ที่นี่เจ้าค่ะหลี่ฉางโซ่กล่าวอย่างอ่อนโยนว่าเทพธิดาก่อนหน้านี้เคยทำให้เจ้าขุ่นเคืองได้โปรดอภัย ให้ข้าด้วยไม่เป็นไรหามิได้เจ้ากะ เด็กสาวรีบโบกมือก่อนจะก้มศีรษะแล้วถอยกลับไปอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนหลี่ฉางโซ่จะไม่ได้สังเกตอะไรเลยเขาเดินเข้าไปในประตูลานบ้านแล้วถอนหายใจ ในใจ ขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าได้ไม่กี่ก้าวก็มีเมฆปกคลุมไปรอบกายเขาโดยไม่รู้ตัว ไม่นานหลังจากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็อยู่ในความงุนงงเขาเดินไปที่สวนหลังบ้านโดยไม่รู้ตัว ข้าง หน้าเขาเป็นสสมบัติที่เต็มไปด้วยพลังวิญญาณ ได้ยินเสียงน้ำในสระเบาๆในขณะที่มีร่างงดงามนั่งอยู่ในสระโดยหันหลังให้หลี่ฉางโซ่ นาง หวีผมของนางเงียบๆภาพเหตุการณ์นี้เกินกว่าจะพรรณนาได้จริงๆภาพนี้คงไม่ได้ออกอากาศอย่างแน่นอน แต่หลี่ฉางโซ่สงบนิ่งมากขณะนี้เขามีเพียงความคิดเดียวในใจช่างเป็นแผ่นหลังที่งดงาม เสียจริงๆน่าเสียดายที่นางไม่ได้ไปนวดกดจุดหือ แล้วจู่ๆร่างที่กำลังหวีเส้นผมยาวอยู่นั้นพลันตระหนักถึงอะไรบางอย่างขึ้นมาได้จึงหัน ศีรษะไปเล็กน้อยแล้วส่งสียองกรีดร้องลั่น นางหันไปแต่ใบหน้าของนางดูย่ำแย่อย่างยิ่ง นางมีปากกว้างมีรูปหน้าดุจเมล็ดแตงคว่ำ ดู น่าเกลียด สตรีผู้นั้นร้องตะโกนเสียงดังว่าต่ำช้าเจ้าศิษย์บังอาจเจ้าเห็นร่างกายของข้าเจ้าต้อง แต่งงานกับข้าหลี่ฉางโซ่ไม่ได้เอ่ยอันใดเขายกมือขึ้นตบหน้าผากตัวเองเงียบๆแล้วร่างของเขาก็ล้มลงไป นอนกับพื้นทันที จากนั้นพลังเซียนของตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ก็สลายไปอย่างรวดเร็วเช่นกันแล้วร่าง นั้นก็กลายเป็นตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ที่สูงครึ่งฉือและหนาหนึ่งชุ่น สตรีในสยุดนิ่งไปชั่วขณะแล้วคลื่นแสงเซียนก็หลั่งไหลออกมากลายเป็นกบหยกลงสู่ สแล้วเตะขาเคลื่อนตัวแหวกว่ายออกไปอย่างรวดเร็ว ในขณะนั้นเขาได้ยินเสียงหัวเราะดังมาจากนอกกำแพงและเด็กสาวที่นำทางมาก่อนหน้านี้ก็ปีนข้ามกำแพงพลางหัวเราะหนักมากจนตัวสั่น ฮ่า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 ข้ากลัวแทบตายจริงๆนั่นคือร่างจำแลงของผู้ใดกันหัวใจเต๋าของเขาเปราะบางยิ่งฮ่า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 ข้าได้จัดของต่างๆเอาไว้มากมายในอนาคตเตรียมเทียนแต่งงานทั้งหมดในห้องเจ้าสาวเอาไว้ให้เจ้าแล้วเป็นข้อได้เปรียบสำหรับเจ้าจริงๆเจ้าเต่าเฒ่าผู้เคราะห์ร้าย ทันใดนั้นก็มีเสียงถอนหายใจดังขึ้นข้างหลังเด็กสาวสหายเต่าข้ามีเรื่องจะขอพบพี่สาวของเจ้าจริงๆเด็กสาวที่กำลังหัวเราะพลันสะดุ้งขึ้นทันทีก่อนจะเอียงศีรษะแล้วมองดูตุ๊กตากระดาษ จำลองมนุษย์บนพื้น ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ที่พังทลายไปแล้วถูกผลักออกไปทันทีแล้วตุ๊กตากระดาษ จำลองมนุษย์อีกตัวก็กระโดดออกมาร่างกายของมันสั่นเทากว่นไกวไปมาแล้วกลายเป็นตาเฒ่าผู้ ดูใจดีอย่างรวดเร็วมันมองเด็กสาวที่อยู่ข้างหน้าแล้วกล่าวว่าขอให้เทพธิดาปี้เซียวโปรดช่วยส่งต่อข้อความของข้าด้วยเถิด หนึ่งเงินกงเต็ก